คือเสวยบุญหมด
ครับ
นึกออกไหม อะไรก็รีบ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 รู้ไหมว่ามันหมดบุญ
อืมเข้าใจครับเข้าใจ
รีบเสวยบุญหมด รีบขึ้นรีบลง
อืมเหมือนหลวงพ่อบอกผมเรื่องจินซีผมว่าโอ้ยทำไมเขาบารมีเยอะมากแล้วทำไมปุ๊บไปเลย ใช้หมดใช่
คือบารมีส่วนตัวกับบารมีส่วนรวมไม่ต่างกัน
ครับ
ถ้าคุณรีบกินรีบใช้รีบเจริญหมด ฟังไว้ดีๆประเทศไหนก็นะเหมือนกันถ้ารีบพัฒนารีบเจริญเหมือนก็เอาบุญบารมีของประเทศของส่วนรวมมาใช้หมดนึกออกไหม มันต้องใช้พอดีพอดีบริหารแบบพอดีพอดีพัฒนาแบบพอดีพอดี ไม่ใช่แบบก้าวกระโดดไม่ใช่แบบละโมบโลภมากรีบทำรีบสร้างรีบนั่นแล้วก็รีบจน หมด เดี๋ยวคุณดูจีน เนี่ยรีบใช้แล้วก็รีบหมดละ เดี๋ยวกลับมาแห้งเลย ไม่รู้อะไรเนาะ ไม่รู้อะไร ไอ้ประเภทหลงรู้ซะด้วยแล้วมันจะไปรู้อะไร เห็นไหมเวลาคน มีขึ้นมาก็กินละโมบโลภมากบริโภคเกินเหตุเกินปัจจัยใช้เกินเหตุฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย เหมือนกับอดอยากปากแห้งมานานแล้วก็รีบสวาปาม <coughs> ก็หมดบุญอีกแล้ว มันต้องใช้ไปเรื่อยๆแล้วก็สร้างด้วย
ใช้ไปเรื่อยๆ ครับ
การบูรณาการให้
ครับ
นี่ทำให้คนในประเทศนิสัยเสีย
ใช่ครับรวยเร็วมากเลยนะฮะใช้กันใหญ่เลยตอนนี้
จริงไหม จริงป่ะ แล้วก็หมด คือไม่ได้สอนให้คนรู้จักที่จะโหประหยัดอะไรแล้วก็พอดิบพอดี เจริญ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  ความเจริญกับความเสื่อมคือสิ่งเดียวกัน เจริญมากก็เสื่อมมากเจริญน้อยเสื่อมน้อยเจริญพอดีก็เสื่อมพอดีพอดี มันเป็นสิ่งเดียวกัน นอกจากว่าคุณเป็นประเทศที่ทำประโยชน์ต่อสังคมโลกฟังดีๆนะ นอกจากว่าคุณเป็นประเทศที่ทำประโยชน์ต่อสังคมโลกที่ไหนคุณก็ไปเกื้อกูลที่ไหนคุณก็ไปเกื้อกูลที่ไหนคุณก็ไปเกื้อกูล มันเป็นบารมีค้ำประเทศ อันนี้เล่นเอาใส่ตัวเองอย่างเดียว <laughs> ไปประเทศไหนก็เอามาใส่ตัวเองประเทศไหนเอามาใส่ตัวเอง หมด บารมีใหม่ไม่เกิด เกิดแต่ตัวบารมีเก่าแล้วก็ผ่านบารมีเก่าไปเรื่อยๆ แต่เขาไปสงเคราะห์สังคมโลกจริงนะที่นั่นที่นี่ไปช่วยประเทศไหนยากจนมีกำลังช่วยได้ช่วยนะ ก็เกิดบารมีขึ้นมาค้ำคูณ ประเทศตัวเอง หลักการเสียสละยังใช้ได้เหมือนเดิมทั่วโลก
ทุกเวลาทุกสถานที่
ทุกเวลาเลย อันนี้ไม่ใช่ไปเสียสละเพื่อจะเอาอะไรเข้ามา ให้เพื่อหวังสิ่งที่จะได้ต้องไม่ขาดทุน และต้องมีกำไรสูง มันมีอย่างนั้นน่ะ ให้แบบหวังผล ตอบแทน ดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิดบารมี มันไม่ใช่แบบเป็นบารมี มันคือการกำลังบริโภคบารมีตัวเอง พอมันเจริญเร็วคนปรับตัวไม่ทันนิสัยเสียไปเรื่อยๆคนไม่ค่อยได้ขึ้นไม่ค่อยๆปรับตัวเอง พุบพับพุบพับ รีบกินรีบใช้รีบเที่ยวรีบเล่นรีบบริโภครีบหาหาก็รีบหาอะไรรีบหมดเลย อะไรก็รีบหมด แล้วก็สรุปตามที่บอกก็รีบหมด หมด อะไรก็รีบหมดหมดหมด อย่างนี้เลยธัญวัฒน์ แล้วยิ่งไปคิดกับไม่ดีกับวัดวาศาสนาในประเทศตัวเองด้วย ไปเก็บแต่ผ้าผ่านประตูเข้ารัฐบาลครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งนี่นั่นโน่นอย่างน้อยๆเลย จัดวัดเป็นที่ท่องเที่ยวหมดหารายได้ เป็นไง เกิดไประบบมีหา เดี๋ยวถึงเวลามันก็ ลงสุด หนึ่งสุดก็ลงสุด ก็อยู่ที่บารมีผู้นำ ของแต่ละยุค แต่สิ่งที่สำคัญน่ะ ในสกลโลกธาตุเนี่ย ว่ามันก็คือครอบครัวเดียวกันหมด มันไม่ใช่ว่าแค่ประเทศใครประเทศมัน สกลโลกธาตุเนี่ยสากลโลกธาตุเนี่ย คุณเป็นมนุษยชาติในโลกใบนี้มีมนุษยชาติกี่เผ่ากี่พันธุ์มันถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันหมด มันอยู่ในโลกใบเดียวกันไหม นั่นแหละคือสิ่งที่ต้อง ไปดูช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามกำลังที่เป็นไปได้ และสิ่งเหล่านั้นมันต่อบารมีให้ ให้เขาสามารถอยู่ในโลกนี้ได้แบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ตรงนี้กว่าเนาะ สามารถอยู่ในโลกนี้ได้แบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เต็มหน้าเต็มตา แต่รู้จักให้กันไป ใช่ไหม
ครับ
ได้ใจหมดทุกประเทศเลย
ครับ
ยิ่งมีกำลังเยอะก็ช่วยไปเยอะๆตรงนั้นตรงนี้ได้ใจหมดทุกประเทศเลย นี้นี่ไม่ใช่เป็นอย่างนั้น ใหญ่แต่ตัวแต่ข้างในกวง <laughs> ใจฝ่อ ใหญ่แต่ประเทศแต่ใจฝ่อ ที่ไหนก็มีแต่ไปเอากันอย่างเดียวทำธุรกิจไปลงทุนตุ้มตามมันก็มีแต่จะไปเอากันอย่างเดียวประเทศนั้นประเทศ ใหญ่แต่ตัวแต่ใจฝ่อ
ถ้าช่วยกันนี่นะคะก็เป็นโอกาสเลยนะคะถ้าช่วยกันนะ
ฮะ โห ถ้ามันมีสิ่งที่ต้องให้ช่วยเหลือกันนั่นแหละคือโอกาส ที่ไหนมีความทุกข์ยากลำบากที่ไหนมีความขัดสนที่ไหนมีความ ขาดแคลนเข้าไป support กันนั้นมันเป็นโอกาส มันมีโอกาส ที่มีชูชกก็เป็นโอกาสของพระเวสสันดรรู้ไหม ชูชกเนี่ยเป็นโอกาสของพระเวสสันดรเลย ขอทรัพย์สมบัติขอลูกขอเมียก็ให้หมดเป็นโอกาสของพระเวสสันดรที่ได้สละมหาทานเต็มที่ เป็นบารมีตรัสรู้ แต่นั่นอะไรที่มันเป็นความขาดแคลน ความอัตคัดของ มนุษยชาติ <coughs> ของสรรพสัตว์ของสังสารวัฏ สิ่งนั้นแหละเป็นโอกาสของทุกคนที่ควรจะได้เข้าไป คุณจะคิดยังไงก็แล้วแต่คุณก็เข้าไป แต่ก็จะเก็บไป ตรงนั้นน่ะมันเป็นบารมีของผู้เสียสละ นะตรงนั้นแหละมันทำให้ ก่อเกิดกำลัง ที่อยู่ในสังสารวัฏนี้ได้แบบรองรับสังสารวัฏ ก่อเกิดกำลังที่อยู่ในสังสารวัฏ นี้ได้แบบ เป็นใหญ่ในสังสารวัฏเป็นเสาหลักของสังสารวัฏ เป็นเรียกเป็นผู้ใหญ่ของสังสารวัฏเอางี้ดีกว่า เป็นผู้ใหญ่ของสรรพสัตว์ เป็นผู้ใหญ่ของสังสารวัฏ แล้วก็จะมีผลต่อการสรุปจบภพจบชาติให้สังสารวัฏมันมีผล มันเหมือนกับเชื่อมาที่วาสนาเข้าด้วยกัน หลักการแบบนี้หลักการพื้นๆแต่มันคือความยิ่งใหญ่ ทั้งท่ามกลางและอนาคตมันคือความยิ่งใหญ่ มันเป็นหลักการพื้นๆน่ะ ที่ต้องวัดใจกันว่าคุณจะกล้าไหมอย่างเงี้ย แต่ว่ามันยิ่งใหญ่ท่ามกลางและที่สุดมันคือความยิ่งใหญ่มันคือความ อลังการมันคือความมหาศาลเนาะมันคือมหาศาล ในทุกด้านทุกเรื่อง ได้ใจสังสารวัฏ แล้วก็คุณสามารถ control สังสารวัฏได้ คุณสามารถที่จะจัดการกับสังสารวัฏได้ control สังสารวัฏได้ แล้วคุณสามารถจะสรุปให้กับสังสารวัฏได้ จบช่วยสังสารวัฏได้ หลักการพื้น ทุกอย่างก็ เทใจกันไปเลยหมดใจกันไปด้วยกันเลยทุกอย่าง หลักการ แล้วมันเป็นแบบอย่างที่ทำให้มนุษยชาติรู้สึกดีขึ้น แล้วก็ตามนั้น เมื่อคุณได้เป็นผู้นำสรรพสัตว์คุณได้เป็นผู้นำหมู่ชน คุณได้เป็นผู้นำในส่วนหนึ่งของสังคมวัฏมันทำให้ ผู้ตามเขารู้สึกดีขึ้น เขาให้ตามเขาเสียสละตามเขามีสภาพที่มันออก สละตัวสละเองกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ดีขึ้น จบกันเป็นรุ่นๆไป เป็นพุทธันดรพุทธันดร เป็นพุทธันดรพุทธันดรไป แล้วหลักการก็ยังคงเหมือนเดิมเบสิกพื้นฐานก็ยังเป็นเรื่องของการเสียสละเหมือนเดิม ช่วยเหลือร่วมกัน ไม่ว่าจะรุ่นไหน ต้องไปโดยแนวนี้เหมือนเดิม
จะลงมาแบบไหนก็เป็นแบบอย่างในทุกแบบ การให้
มันอาจจะดูทุลักทุเลหรือว่า ฝืนจิตฝืนใจในเบื้องต้น แต่เมื่อคุณ ขับเคลื่อนไปเรื่อยๆท่ามกลางมันคือความยิ่งใหญ่ ที่สุดก็มันคือความอลังการ ไอ้ความอาจขัดเคืองในเบื้องต้นของคุณจะหายไปเอง ความลังเล ในการเสียสละของคุณจะหายไปมันจะโดนล้างไปเองทนมากเข้ามากเข้ากำลังในการตรัสรู้มันเป็นเงาตามตัว กำลังในการตัดจิตตัดใจมันเงาตามตัว มันก็หายไปเองในความโลเลลังเลหรือความฝืดเคืองหรือความอะไรต่างๆเอะอะยึกยักนี่นั่น พอคล่องปั๊บมันก็คล่อง พอจิตมันไม่ลังเลปั๊บมันคล่องทุกอย่างก็คล่อง มันเข้าเข้าคล่องออกคล่องเข้าคล่องออกคล่องหมุนเวียนคล่องอะไรอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเลย ทุกอย่างมันคล่องอยู่ตลอดเวลา ที่ทาง ดังนั้นความทุกข์ยากลำบากของโลกธาตุของสังสารวัฏของหมู่สรรพสัตว์นั้นมันเป็นโอกาสของทุกคน ที่ทุกคนจะได้ ฉายแววของการตรัสรู้ออกมา โพธิจิตออกมา ฉายแววของความเป็นโพธิสัตว์ออกมาเลย โพธิจิตโพธิสัตว์ออกมา ฉายแววของการตรัสรู้ช่วยสรรพสัตว์ออกมาเลย ในการดับทุกข์ช่วยสรรพสัตว์ออกมาเลย นั่นแหละคือการดับทุกข์ช่วยสรรพสัตว์ ในรูปแบบต่างๆ
ไม่มี ไม่มีตัวนี้ เสียสละช่วยคน ช่วยคนตกทุกข์ได้ยาก ทุกอย่าง
ก็มันจะอาจจะทุลักทุเล ตอนแรกๆฝืดเคืองตอนแรกๆฝืนใจบ้างอย่างเงี้ยคับแค้นใจบ้างอะไรขัดใจบ้างอย่างเงี้ย แต่เมื่อทำไปเรื่อยๆแล้วทุกอย่างมันจะตัวอารมณ์พวกนี้มันจะหมดไปเอง มันจะเป็นเรื่องของความไม่ติดขัดข้องคาในจิตในใจไปเองเพราะว่าในใจมันเริ่มหมดไป มันเป็นองค์ประกอบของเนื้อหาการตรัสรู้ มันตัดออกไปมันสละออกจากตัวเองไป มันเป็นส่วนหนึ่งของการตรัสรู้ มันตัด ไอ้ที่มันติดมาเนี่ยมันจะถูกตัด อาจจะฝืดเคืองเบื้องต้นอย่างเงี้ย แต่ว่าท่ามกลางมันคือ
ไปเรื่อยๆ
มัน ใช่ความยิ่งใหญ่ ใจมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอ่ะความมันยิ่งใหญ่เนี่ยความคำว่ามันคือความยิ่งใหญ่คือจิตใจมันเริ่มเปิดกว้างมากขึ้น มันยิ่งใหญ่ ใจมันใหญ่ มันเป็นผู้ใหญ่ <laughs>
เวลาบางครั้งไปไหนนะพ่อเวลาไปเองลำพังเนี่ยไม่มีพ่อเนี่ยมันเห็นรายล้อมด้วยสิ่งที่เป็นอุปสรรคบางอย่าง แล้วกระแสของภาพทิพย์จิตวิญญาณ มันทำให้เราเห็นว่าการให้ในสังสารวัฏมันยังน้อยมาก เหมือนว่าเรา มันนึกถึงหลวงพ่อตลอดเลยนะว่าท่านไปไหน อะไรที่ข้องคาก็ไม่ข้องคาหมายถึงท่านให้ไปในสังสารวัฏไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยมันสะท้อนจิตสะท้อนใจทำให้เราแบบรู้สึกว่า มันไปเรื่อยๆมันต้องไปเรื่อยๆกว่านี้ไปเรื่อยๆกว่านี้อีกเนี่ยค่ะ พ่อเป็นแบบอย่างหลายๆอย่าง
มันทำให้ทุกอย่างมันไม่คล่องไม่คา
ใช่ค่ะ
<coughs> แต่ละสิ่งแต่ละอย่างแต่ละเรื่อง
ใช่
มันไม่คล่องไม่คา
ค่ะ
มึงดูเรื่องวัดวาศาสนาเกิดเรื่องมากมายขนาดนี้มึงรู้ไหมถ้าเป็นที่อื่นมันพังหมดแล้ว
ร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยไปแล้วลูก รู้ไหม ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยพังหมดแล้ว
มีคนเขากล่าวขวัญถึงว่าท่านไม่แก้ไขอะไรเป็นองค์เดียวที่ไม่ออกมาแก้อะไร
จะพูดถึง
เขาพูดถึงจุดนี้แล้วปัญหาจะไม่พูดถึงละ ไอ้สิ่งที่เป็นเหตุอะไรมาที่คนไม่พูดถึงพูดถึงประเด็นนี้ ก็ล้างจิตล้างใจคนไปในทาง ไอ้ที่เป็นเรื่องเป็นราวก็ตามเหตุที่เป็นกรรมนะคะคนที่ไปวิ่งเต้นคนที่ทำก็คือเป็น
ทุกสิ่งมีกรรมมีเหตุมีกรรมกันมา
มีเหตุมีกรรม
ก็มาแก้ไขกันไป
นี่ไงพี่คุ้มหมดไปแล้วพี่คุ้มหมดไปแล้ว
ตามเหตุตาม
หมดก่อน
ก็นั่นแหละก็พวกนี้ก็มีเหตุมีกรรมกันมา
ใช่
ก็ต้องมาแก้กรรมเลย
หมดวาระเต็มที่แล้วแกก็ไป
คือยิ่งเป็นยุคสัจธรรมเนี่ยท่านเหมือนกับท่าน พาสรุปเนื้อหาตรัสรู้คือเป็นการพาให้ชั้นสูงสุดไงมันเป็นการพาให้ขั้นสูงสุดแล้ว หลุดพ้นช่วยสังสารวัฏสรรพสัตว์เนี่ยมันเป็นการพาให้ขั้นสูงสุดแล้ว จากให้เป็นพื้นกันมาเรื่อยๆแต่นี้มันเริ่มเข้าสู่การให้ขั้นสูงสุดแล้ว แล้วจุดนี้มันจะเป็นจุดที่เคลียร์ทุกจุด ที่มันติดขัดข้องคาให้การที่คุณพาเขาหลุดพ้นทางใจไม่ว่าแต่ละอย่างแต่ละเรื่องแต่ละสิ่งนี่แหละตรงเนี้ย มันจะเป็นบทสรุปของบารมีทุกสิ่งทุกอย่างให้เลย ว่าคุณจะไม่คล้องไม่คาไม่ติดไม่ขัดอะไรแบบแต่เก่าแต่เดิมอีกแล้ว นี่คือการหลุดพ้นช่วยสรรพสัตว์ มันก็พาเขา พ้นจากความที่เขาติดขัดข้องคาอยู่ รู้ไหม สิ่งนั้นก็มีผลถึงทุกคนเองไง อะไรที่จะติดมันก็ไม่ติดอะไรจะขัดมันก็ไม่ขัด คือบารมีท่านเป็นบารมีให้มา เป็นบารมีอโหสิมาเป็นบารมีเมตตามาเป็นบารมีกรุณามา ถ้าหากว่ากรรมมันไม่หนักจริงๆไม่ตายด้วยน้ำมือท่าน
บางคนก็อยาก บางส่วนก็อยากจะตายด้วยน้ำมือท่าน ขนาดโดนบาทาก็ยังอยากจะโดนเลย
อย่างนั้นคือพูดง่ายๆถ้าเขาไม่มีกรรมต้องชดใช้กับท่านจริงๆเนี่ยรับรองมันไม่ เพราะท่าน ไม่ใช่นั่น มันไม่ใช่ ประเภทบารมีมาเพื่อเบียดเบียนสรรพสัตว์ มาพ้นทุกข์ช่วยสรรพสัตว์มันไม่ใช่ปณิธานมาเพื่อเบียดเบียนสรรพสัตว์ ขนาดในยุคนี้กูยุงตัวเดียวกูไม่ตบสมัยก่อน จับออกจากมุ้งอย่างเดียว เป็นประมาณนั้นน่ะ เจอสัตว์ตกน้ำก็ไปช้อนขึ้นช้อนขึ้นจนกูทุกข์ไปหมดเลย ช่วยกับพ้นทุกข์จนตัวเองทุกข์ไปหมด นี่ไหม ติดอยู่กับเมตตา เมตตาที่ไม่รองรับในเนื้อหาตรัสรู้มันจะเป็นเมตตาชนิดทุกข์ ดังนั้นต้องยิ่งกว่าเมตตา ตัดตัวตัดเป็น ทิ้งตัวทิ้งเป็นละตัวละเป็นปล่อยตัวปล่อยเป็นวางตัววางเป็นไม่เอาตัวไม่เอาเป็น อันนี้มันจะยิ่งกว่าอารมณ์เมตตาแบบธรรมดาทั่วไป เมตตาสุญญตา มึงก็ดูกันแล้ว ถ้าเป็นวัดอื่นมึงรู้ไหมมันพังไปแล้ว แล้วของท่านเนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมของกรรมของเวร ลูกหลานบริวารหมดทุก แขนงทุกสาขา ไม่ว่ากรรมตัวผู้กรรมตัวเมียกรรมนายกรรมบ่าวกรรม สารพัดสารเพหมด นั่นเอง
พระเป็นประธาน
ใช่ ขนาดมามันซ้อนคนเข้ามายั่วท่าน ท่านดับล้างใส่ตัวซ้อนซ้อนเข้ามาคนมันก็หยุด นั่น นะครับ แล้วการที่ท่านแล้วไปเนี่ยท่านไม่อะไรด้วยกับคนทั้งหลายเนี่ยมันก็ทำให้คนทั้งหลายก็แล้วไปกับท่านเช่นเดียว เป็นความไม่คล่องไม่ขัด ยิ่งท่านไม่อะไรเขาเขาก็ไม่อะไรกับท่านเช่นเดียว ยิ่งท่านให้เขาเขาก็ ลักษณะนั้นกับท่าน ไม่รู้ว่าที่ดับล้างช่วยว่างล้างช่วยคลายช่วยกันอยู่อย่างเงี้ย ถึงเวลาเขาก็ไปช่วย ดับ ช่วยล้างช่วยสังสารวัฏ ช่วยงานองค์มหาบารมี ตอนนี้มันเป็น ช่วงโอกาสทองของแต่ละหมู่แต่ละเหล่าที่เขาจะได้เจอท่านพบท่าน ไม่ว่ามนุษย์หรืออมนุษย์ก็ตามที ทันที เป็นช่วงโอกาส ทันทีเลย ต่อให้คุณจะศรัทธาไม่ศรัทธาตอนนั้นจะไม่เกี่ยวแล้วคุณได้รับอธิวาสนาไปแล้ว ขณะที่ท่านไปสัมพันธ์ด้วยนี่นั่นเรียบร้อยไปแล้ว ท่านจะล้างช่วยยังไงท่านก็ของท่านเอง เนาะ
ครับ
มีโอกาสจริงๆนะคะ
เป็นโอกาส เนี่ยมันเป็นวาระแล้วด้วย เป็นวาระของ สังสารวัฏที่จะสรุปสังสารวัฏเอง
มันเริ่มเป็นผลไปเรื่อยๆนะคะ
คือถ้าขยันโปรดมันก็ มีผลสมทบเข้ามามีกำลังสมทบเข้ามาเรื่อยๆทำให้มีกำลังโปรดไปเรื่อยๆ